สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะ เอาตัวอย่างนี้มาให้เราลองทำดูนะครับ อันนี้อาจารย์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต นะใน Pinterest เห็นมันน่าสนใจแล้วก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ แต่ก่อนเริ่มทำเดี๋ยววิเคราะห์กันนิดนึงก่อนก็คือ ไอตัวงานเนี่ย นะครับ ก็จะมีวงกลมอยู่สามวง วงกลมด้านนอกจะเป็นสีแดง แล้วก็ด้านในจะเป็นสีขาว ขยาย ขนาดใหญ่ขึ้น นะจะไล่กัน หน่วงเวลาใกล้เคียงกันนะ อันหนึ่งใหญ่ อันหนึ่งเริ่ม ขยาย แล้วก็อันหนึ่งเล็ก นะครับ สลับกันไปสลับกันมา บนพื้นขาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด After Effects กัน จากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการเปิด After Effects เรียบร้อยนะครับ ให้เราคลิกที่ New Project เมื่อเรา New เสร็จเรียบร้อยเนี่ย หน้าต่างก็เข้ามาที่หน้า หน้าไอตัวโปรแกรมนะ เริ่มต้นด้วยการไปคลิกที่ Composition นะอาจารย์เลือกที่ New Composition นะครับ เราจะตั้งชื่อก็ได้หรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะ เราจะเลือกเป็น ค่าหน้าจอนะ อยู่ที่ประมาณ เอช ดี ที วี ก็ได้ นะ หนึ่งพันแปดสิบ รันที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็ ขนาดความกว้างมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อันนี้ก็เป็นไซส์ทั่วๆไป เป็นหน้าจอ เหมือนหน้าจอเดสก์ท็อป นะครับ เอ่อ frame rate ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นะ เวลาตอนนี้ที่เขาเซตไว้ เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย สาม สาม วินาทีนะ เอ่อ เราจะขอเปลี่ยนตรงนี้ เพราะว่าคลิปมันไม่ได้ยาวนะ อาจารย์จะใช้ที่ สิบห้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับ ไป set new ใหม่ สิบห้า นี่มันแค่เฟรม นะ ศูนย์ ศูนย์ จะใช้ประมาณสัก สามสิบ วิแล้วกัน คือ ศูนย์เนี่ย ด้านหลังสุดคือเฟรม สองตัวนะ เฟรม ส่วนด้านหน้าเถิบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะ อีกชุดหนึ่ง ถัดจากไอตัวลูกน้ำเนี่ย ก็คือวินาที นะครับ ด้านหน้าอีกสองตัวนี่ก็คือนาที แล้วก็ศูนย์อันเดียวนี่คือชั่วโมง นะ แต่คงไม่มีใครทำคลิปเป็นชั่วโมงนะ มันใหญ่ไป นะครับ ส่วนอันล่างสุดก็คือพื้นหลัง ก็คลิกเป็นสีดำก็ได้ หรือ จะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ อาจารย์เปลี่ยนเป็นสีขาวตามตัวอย่างกัน นั้นออพอเราคลิกเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกที่โอเค นะครับทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้ว นะเราก็จะมาเริ่มทำงาน ในตัวอย่างเนี่ยเราจะสร้างวงกลม นะครับ สีแดงขึ้นมาก่อน สามวง นะ อันนี้อาจารย์อาจจะเปลี่ยนวงกลมเป็นสีอื่นดูบ้างนะก็นี่เราคลิกที่ด้านบนนะครับตัวเครื่องมือ วงรีเนี่ย ellipse นะแล้วเราก็เลือกสีตรงด้านขวามือนี้ นะครับคลิกเข้าไปที่ fill เลือกสีจะเอาสีวงกลมสีอะไรอาจารย์เอาสีฟ้า ก็คลิกเข้าไป stroke นี้จะให้มีขอบไหม อันนี้เราไม่ต้องการขอบนะ เราก็ไม่ต้องใส่มันนะครับ วิธีการไม่ให้มีขอบก็คลิกตรงนี้ก็ได้ นะคลิกตรงคำว่า stroke นะครับ แล้วมันจะมีตัวด้านหน้านี้นะ ที่เป็นคำสั่ง none เนี่ย เหมือนคล้ายๆ Illustrator กับ Photoshop ก็กดโอเคไปมันก็จะมีเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายแดงขีดไว้ จากนั้นเราก็มาสร้างวงกลมกดชิปไว้ <coughs> หนึ่งวงนะ เรียบร้อย เอาหนึ่งวงก่อน นะครับด้านล่างเนี่ยก็คือ layer นะ layer ก็เหมือนใน Photoshop หรือใน Illustrator เลยนะเราก็ ทำการ ขยับตำแหน่งให้มันเหมาะสมเดี๋ยวอาจารย์ลองดูก่อน ลองย่อนะกดชิป นะครับโอเคประมาณนี้ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับทีนี้มันจะมีไอตัวนี้เห็นไหมรูปเป้าอันนี้ รูปเป้ายิงอันนี้นะ มันอยู่ตำแหน่งคนละที่กันกับวัตถุ ตำแหน่งนี้คือลักษณะการ rotation หรือการเป้าหมุนนะ อาจารย์ลองทำให้ดูก็ได้ คลิกที่ด้านบนนะเครื่องมือ rotation ในเวลามันหมุนมันจะหมุนรอบแกนตัวนี้นะมันจะเป็น ตัวปักหมุดในการหมุน นะครับ นั่นแสดงว่าเวลาที่วัตถุจริงๆแล้วปกติต้องอยู่ตรงกลางวัตถุนะในการหมุนก็อาจารย์จะเปลี่ยน ตำแหน่งใน rotation อันนี้ให้มาอยู่ตรงกลางวัตถุตรง center นะครับ เดี๋ยว <coughs> วิธีการก็อย่างนี้ครับเลือกไปที่ตัวนี้คำสั่งด้านข้างเถิบมาจากไอตัว rotation เนี่ยมาสองอันชื่อว่า pan behind หรือบางทีเราเรียกว่า anchor point anchor point คือจุดปักหมุดนั่นแหละ นะ ตรงนี้ลองเอาเมาส์ไปจ่อๆก็ได้ นะครับ เราก็ไปที่ตัวเป้ายิงเนี่ยก็เลื่อนออกมาให้มันอยู่ตรง center แค่นั้นเอง อ่าลองดูวิธีการหมุนใหม่ ถ้าหมุนคราวนี้มันก็จะอยู่ในพื้นที่ อันนี้มันจะอยู่ตรงกลางเห็นไหมตรงกลางวัตถุนะครับ อันนี้คือ เวลาที่เราเห็นว่ามันมีอะไร เปลี่ยนแปลงเราก็สามารถแก้ไขได้นะ ตามนี้ อาจารย์ขยับมาด้านซ้ายนิดนึง นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะทำการ Copy วงกลมอันนี้สร้างวงเดียวนะ เป็นคำว่า shape แหละ เราจะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะ คลิกขวา แล้วก็ rename มัน อาจจะตั้งชื่อ C กัน ย่อมาจาก Cycle ศูนย์หนึ่ง โอเค Cycle ศูนย์หนึ่ง ได้แล้ว เราก็ กด Ctrl C Ctrl V ก็เป็น Cycle ศูนย์สอง นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาทางด้านขวา นิดหนึ่ง จากนั้นทำอีกรอบหนึ่งก็เป็น Ctrl Ctrl V ไปเลยก็ได้ ก็เป็น Cycle สาม คลิกที่ C ศูนย์สาม นะ แล้วก็เลื่อนมาด้านขวา นะครับ ประมาณนี้เราก็จะได้วงกลมสามวงตามตัวอย่าง โอเค ขั้นถัดไปเนี่ย ตอนนี้ ตัวแท็บเวลาเนี่ยมันจะยาวถึงสามสิบวิ ก็ปล่อยมันไปนะ อันนี้ก็เป็นเส้น สีฟ้าๆนะครับ น้ำเงินน้ำเงินอันนี้ จากนั้นเนี่ย อาจารย์จะไปสร้างวงกลม อีกชุดหนึ่งด้านในนะ เป็นสีขาว กด ชิปไว้ Alternate ด้วย กดชิปไว้ นะครับ ให้มันเป็นวงกลม เสร็จแล้วเราเปลี่ยน สีด้านบนเนี่ยนะ เป็น สีขาว โอเค เลื่อนไป ให้มันอยู่ตรงกลางวัตถุ ขยับใช้ลูกมาไอ้ลูกศรสี่ทิศได้นะครับ ขยับมาเคาะๆไป ลองกะกะเอานะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ได้แล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยอาจารย์จะตั้งชื่อใหม่เป็น ซี ดับเบิลยู แล้วกัน เป็นไซเคิลสีขาว ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน โอเค เราก็ทำการ Copy เหมือนเดิมนะ กด Ctrl C Ctrl V ซี ดับเบิลยู ศูนย์สอง แล้วเลื่อนมา เอรู้สึกจุดไอตัว anchor point มันไปอยู่อีกฝั่งแล้ว เห็นไหมด้านขวามือ ทำเหมือนเดิมไปคลิกด้านบนนะ ที่ anchor point ด้านบนนะก็เลื่อนให้มันไปอยู่ตรงกลางวัตถุ ตัวนี้เหมือนกันนะมันก็จะเปลี่ยนที่ให้เราเปลี่ยนเข้าไป โอเค ได้สองอันแล้ว ก็ไปอันที่สามก็ Ctrl V ไปเลยก็ได้ นะครับแค่ไอ้ Active มันแล้วก็ขยับใช้ลูกศรนะ เลื่อนตำแหน่ง อันนี้มันก็จะเปลี่ยนที่อีกแล้วไอ้ตัว Anchor Point ก็จับมันกลับ เข้ามา ประมาณนี้อ่าได้ ตามรูปที่อาจารย์ทำนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการ animate มัน นะ ก็วิธีการง่ายๆก็ เริ่มจากอันแรกนี้ก่อน นะวิธีเริ่มต้นก็วันนี้จะเป็นลักษณะการขยายสเกลนะ ถ้าเราวิเคราะห์ได้ง่ายๆก็ กดที่ตัว S Sing S scale นะ S scale ตัว S สิงคโปร์นะครับ จากนั้น ตอนนี้เนี่ยมันค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ที่ รูปขนาดนี้เลย นะครับไม่เป็นไรเราก็ อาจจะจำไว้ก่อน เราจะ เดี๋ยวนะครับขอดูตัวอย่างอันนี้มันจะ ลงถึงตำแหน่ง ขอลงถึงไม่เห็นเลยนะถึงศูนย์เลย ก็ง่ายๆเลยถ้าเป็นศูนย์เลยเนี่ยเราก็จะกดเป็นที่เปอร์เซ็นต์ศูนย์เลยนะ วิธีการเริ่มต้นนะครับเราก็จะไป กดนาฬิกาด้านหน้าที่ Scale Active มันก่อน เฉพาะอันแรกนี่นะอันนี้อาจารย์ซูมเข้าไปให้ดูก็ได้ เฉพาะอันนี้นะครับอันแรก เรากด Active นาฬิกาให้เป็นสีฟ้า นะเสร็จแล้ว เลื่อนไทม์ไลน์มา หรือว่าเลื่อนมาสักสิบห้าเฟรมแล้วกันอาจารย์พิมพ์เข้าไป อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องยาวมากนะสิบห้าเฟรม หรือสิบห้าเฟรมอาจจะ เร็วไปอาจารย์ใช้ที่หนึ่งวิแล้วกัน ศูนย์ ศูนย์ กดมาข้างหน้า ขยับมาเป็นหนึ่งวิ โอเคหนึ่งวินะครับ ประมาณนี้หนึ่งวิเนี่ยอาจารย์จะให้ เอ่อมันขยาย สัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูก่อน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเบี้ยวไปหน่อยนึงนะเราก็ ต้องเปลี่ยนในตัว จุดหมุนเนี่ย ให้มันตรงกลางพอดีนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอนะนี่อาจารย์ต้องเพิ่มไปเป็นสี่ร้อย อ่าโอเคสี่ร้อยโอเคอยู่นะครับ ก็เฟรมแรกมันก็จะอยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะนี่อาจารย์เลื่อนไทม์ไลน์มานะ ก็คลิกไป ย้อนกลับมาที่เฟรมหนึ่ง นะครับเฟรมเริ่มต้นเนี่ยเฟรมที่ เวลา ศูนย์ ศูนย์เนี่ยนะ นะครับเปลี่ยนจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็คือมันจะมองไม่เห็นเลย แล้วมันจะค่อยๆขยายใหญ่ ศูนย์ไปถึงสี่ร้อย อย่างนี้ศูนย์ไปถึงสี่ร้อย ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ ถูกไหม โอเคจากนั้นเนี่ย อันนี้หนึ่งวิแล้วเราก็จะกระโดดมาที่สองวิ สองวินะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็ เคาะ enter พอสองวิเนี่ยจะให้มันกลับมาที่ศูนย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คือมันจะเป็นลูปแล้ว มีขึ้นตืดขึ้นมาแล้วก็ ดับลงไป นี่หนึ่งหนึ่ง loop cycle นะครับ โอเคประมาณนี้ได้หนึ่ง loop ของเฉพาะตัวนี้ ตัวแรกอันด้านซ้ายสุดนะครับ เราก็จะได้หนึ่งอันแล้ว จากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้หนึ่งอัน <coughs> เราอาจจะใช้วิธีการ ทำการ copy ก็ได้นะจากไอตัว ชุดคำสั่งที่เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนี้ มันขยับไปนิดนึง ก็ใช้วิธีการลาก Active คลุมอย่างเงี้ย นะในเฟรมแรกเราไม่ copy นะเราจะใช้เฟรมที่สองก็คือเฟรมที่มันขึ้นมาเป็นสี่ร้อย กับศูนย์นะครับ กด Ctrl C นะ ส่วนเวลาเนี่ยอาจารย์จะนำไปที่ประมาณสามเห็นไหมสามวิ แล้วก็ Ctrl V ก็คือมันก็จะ Copy ชุดคำสั่งมาแล้ว นะครับ เป็น สองชุดคำสั่งที่เรา สั่ง Copy ไป จากนั้นอาจารย์เลื่อนเส้นไทม์ไลน์เนี่ยไกด์ออกมาให้มันได้ประมาณสักห้าวิอ่าประมาณนี้ ก็กดใหม่ Ctrl V ไปอีก นะครับ แล้วก็เลื่อนมาในเฟรมที่เจ็ดวิ เจ็ดวินะประมาณนี้เราก็ Ctrl V ไปอีก ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆมันก็จะ ไปจบที่เวลาสามสิบวิ นะครับประมาณนี้แล้วอาจารย์ก็เลื่อนอีกสิบเอ็ด เลื่อนไป สิบสาม อ่าประมาณนี้นะครับค่อยๆเลื่อนไปแล้วก็มา ที่สิบห้า ลองค่อยๆขยับไป สิบห้าแล้วก็ Ctrl V ไป นะหรือบางทีเราจะใช้วิธีการ Copy ยาวเลยก็ได้นะแต่เราต้องรู้ว่าต้อง Copy ถึงตรงไหน อาจารย์ก็ลากใหม่ ไปถึงเฟรมที่สองนะคำสั่งที่สอง คำสั่งแรกไม่เอานะครับเพราะมันเป็นศูนย์อยู่แล้วข้างหลังนี้มันเป็นศูนย์อยู่นะ อาจารย์ก็ลากยาวคุมมาจนถึงเฟรมคำสั่งที่สองกด Ctrl C ใหม่ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนในตัวหัวอ่านเนี่ย นำหน้าไปก่อนสิบเจ็ดวิกด Ctrl V เห็นไหมมันก็จะ ทีเดียวเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะก็ตามความสะดวกของเรา <coughs> อันนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่งวงและ เราจะใช้การ render กันก็เคาะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เปิด ตัว preview อ๋อไม่ใช่นะ หน้าต่าง render เดี๋ยวนะหน้าต่าง preview อยู่นี่อ่ะ พอดีหน้าจอมัน สลับไปนะเราก็ลองกด play ดู มันก็จะขึ้นลง ขึ้นลงนี้ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งตัว เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวที่สองกัน อันนี้เป็น ซี ดับเบิลยู หนึ่ง ถูกไหม ตัวที่สองก็เป็น ซี ดับเบิลยู สอง นะครับ หลักการก็คล้ายๆกันแต่ต้องเหลื่อมเวลานิดนึงนะตอนนี้ Active ที่ตัวกลางและอาจารย์ขยายมาให้ดู กด Space Bar นะแล้วก็เลื่อนมาให้อยู่ตรงกลาง <coughs> จากนั้นกดตัว S สิงคโปร์หรือ S Scale นั่นแหละนะคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งชุด Scale ง่ายๆคล้ายๆกันนะเราจะเลื่อนเลื่อนเวลาเหลื่อมนิดนึง เมื่อกี้มันอันเนี้ยอันอันด้านขวาเนี่ยอันด้านซ้ายเนี่ยโทษที มันจะเริ่มที่ศูนย์ถูกไหมนี้เราจะเริ่มขยับมานิดนึง อาจจะให้มันเริ่มที่ <coughs> เฟรมประมาณสิบห้าก็ได้ นะครับเคาะไปอันนี้พอมันเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มอันนี้ต่อไป ไอ้เฟรมแรกอันนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้กดก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์เลยนะ คลิกตัว percentage ของมันเนี่ยให้เป็นศูนย์ enter นะเป็นศูนย์ไปเลย แล้วก็เราก็ทำการบันทึกขนาดไว้นี่คือ เครื่องหมายบันทึกนะนาฬิกาเนี่ยกด มันก็จะมีชุดคำสั่งขึ้นมาหนึ่งชุดแล้ว เห็นไหม ตัวนี้ โอเคจากนั้นเนี่ยอาจารย์จะให้มันขยับไปทุกๆหนึ่งวิไปเรื่อยๆเหมือนตัวแรกเลย แต่อันนี้หนึ่งวิต้องบวกสิบห้าเฟรมนะบวกสิบห้าเฟรม อาจารย์ก็จะไปพิมพ์ตรงนี้ให้มันกระโดดไปที่หนึ่ง หนึ่งวิสิบห้าเฟรม enter นะครับจากนั้นให้มันขึ้นมาเป็นเท่ากันนะเมื่อกี้นี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ enter นะครับก็คือมันจะวิ่ง สลับกับไอ้แรกไอ้แรกขึ้นปุ๊บ นี่ก็จะขึ้นตามมาพออันแรกมันถึง ขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะลดลงนะนี่ก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะสลับกัน เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ย ที่หนึ่งวิสิบห้านะถ้าเราจำได้ลองจำนิดนึงนะ เราก็เปลี่ยนเป็นเวลาที่สองวิสิบห้า enter ให้มันลงไปเป็นศูนย์ถูกไหมก็คลิก กดศูนย์ enter นะครับมันก็กลับไปเป็นหนึ่งลูปแล้วอันนี้คือหนึ่งลูปของมัน ทำหลักการเดิมแล้วก็ copy นะ Ctrl C Ctrl ตอนที่จะ Ctrl V ก็ต้องไปขยับไปก่อนนะอาจารย์ก็ไปคลิกตรงนี้เป็นสาม สามวิสิบห้าเฟรม ก็ Ctrl V ไป นะเลื่อนมาอีกตืดตืดตืดตอนนี้ถึงเท่าไหร่ ห้าแล้วก็ต้องเป็นห้าวิ สิบห้าเฟรม ห้าวิสิบห้าเฟรมนะค่อยๆเลื่อนไปก็ Ctrl V ซ้ำไป ประมาณนี้อ่านี้เราขี้เกียจทำนะเราก็ใช้วิธีการ Copy ยาวมาถึงเฟรมคำสั่งที่สอง นะครับแล้วเราก็ กด Ctrl C ค้างไว้ Copy ไว้ก่อนแล้วเราก็เลื่อนเวลามา ตอนนี้ต้องปามาที่เวลาสิบ เท่าที่เจ็ดวิสิบห้าเฟรม สิบห้านะ ต้องได้สิบห้าอ่าไม่ได้ก็ต้องพิมพ์แล้ว สิบห้า แล้วเราก็ paste Ctrl V เข้าไปนี่ก็จะชุดยาวหน่อย นะครับ จากนั้นเราก็ลากคลุมใหม่ Copy อีก Ctrl C เลื่อนเวลาไปตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ อ่าสิบสามวิสิบห้าเฟรม Ctrl C ไปอีก Ctrl V Ctrl V นะครับโทษที ได้มาชุดยาวเลยทีนี้เราก็เลื่อนมาไม่ต้องไป Copy ใหม่ละเลื่อนไปให้ได้เลขลงท้ายสิบห้านะ แล้วเราก็ Control V ใหม่ โอเค ประมาณนี้ เสร็จไปสองอันลอง preview นะครับ ก็มันจะขึ้นมาเหลื่อมๆกัน เห็นไหมประมาณนี้ก็ได้ไอเดียของการทำงานนะครับ อ่ะ เหลืออีกอันนึงนะอาจารย์ stop ไว้ก่อน วิธีการทำก็คล้ายๆกันนะครับ อันที่สามตัวนี้ขวาสุด ขวาสุด เราก็กด S Singapore หรือ S Scale นั่นแหละนะครับ เริ่มต้นด้วยเวลาเมื่อกี้นี้ อันแรก ศูนย์ มา สิบห้า อันนี้ก็ต้องมาที่ หนึ่ง วินะ สตาร์ทที่ หนึ่ง วินะครับ <coughs> ที่เวลา หนึ่ง วิในวงกลมอันที่สามเนี่ย อาจารย์ก็อันนี้เริ่มต้นนะ ศูนย์ก่อนเลยนะ เริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็กด Record เลยครับ สเกลตัวนี้นะ stop เวลาไว้นะคำสั่งเกิดขึ้นแล้วตรงนี้ที่เวลา หนึ่ง วินะ เราก็อันนี้ง่ายหน่อยก็เริ่มประสบการณ์มีแล้ว เราก็พิมพ์เข้าไปเป็น สอง วิเห็นไหมสองวิก็เพิ่มไปเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อย enter นะครับ ของเราอาจจะมากกว่าอาจารย์นะอาจจะห้าร้อยหรือหกร้อยหรือสามร้อยแล้วแต่ <coughs> โอเค จากนั้นเราก็ขยับเวลาไปอีกที่เวลา สาม วิ enter อันนี้ก็กลับไปเป็นศูนย์ให้มันครบ cycle loop มันนะ นี่ก็จะเป็นครบ cycle loop นะ cycle loop มันก็ครบแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมก็ทำการ copy นะ ลาก active copy กด Ctrl C แล้วเราก็เลื่อนเวลาไปที่เวลา สี่ วิ ให้มันตรงนะ สี่ วิ Ctrl V โอเค จากนั้นก็กดลากไปถึงเฟรมที่สอง กด Ctrl C ใหม่ เลื่อนไทม์ไลน์นะ หัวอ่านไปที่เฟรมที่เวลา หก วิ กด Ctrl V นะครับ ลาก Copy ไปถึงเฟรมที่สอง แล้วก็ Ctrl C แล้วก็เลื่อนมาที่เวลา สิบ สิบ วินะ ดูด้านซ้ายด้วย Copy แปะ อันนี้ก็ใช้ Copy แปะได้เลยก็ได้นะมาที่ สิบแปด วิของอาจารย์ กด Ctrl V แล้วก็เฟรมถัดไปก็คือ ยี่สิบหก Ctrl V เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลอง preview ดูทั้งสามตัว มันก็จะขึ้นสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย อย่างตัวอย่างเลย ในเวลาสามสิบวินาทีมันก็จะขึ้นไปขึ้นมาอย่างนี้นะ นะมันก็จะไล่สเกลไป นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ ฝึกเป็นการบ้านนะอาจารย์ทำวิดีโอคลิปนี้เพื่อให้เราได้ ลองทำนะครับ เป็นแบบฝึกหัด โอเคครับ มีเนื้อหาประมาณนี้นะลองไปทำดูนะครับขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ